สวัสดีครับ สวัสดีสิคะ สวัสดีสิคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาทำการ อะไรเอ่ย เนื่องจากว่าช่วงนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะได้ลูกสาวครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ลูกสาวนะครับ เวลาแม่บ้านไม่อยู่เราก็จะบอกวิธีการ ทำผมยังไงให้เด็กดูสวยนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ ก็คือสระผมให้ลูกเสร็จไดอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาอยู่ขั้นตอนนี้นะฮะ คือหวีให้มันเข้าทรงนิดนึง หนูจะเอาทรงอะไรคะ
เจ้าทรงแมวค่ะ
What? ทรง
ทรง
ทรงแมว ยังไงวะเนี่ยทรงแมว ทรงแมวคือยังไงวะเนี่ย ทีนี้เราก็ทำการแบ่งผมก่อนนะฮะ เห็นไหม ก่อนจะแบ่งผมเราต้องหวีก่อน แบบน่ารักน่ารักแบบน่ารักแบบน่ารัก แบบน่ารักน่ารัก ขั้นตอนในการเตรียมคือหนึ่งหวี ใช่ไหมจับไว้หวีจับไว้ช่วยสองย่างจับไว้จับไว้ เอาจับอีกเลย จากนั้นก็ทำการหวีนะครับพอหวีเสร็จให้มันเรียบพอทุกอย่างลงตัวเสร็จปุ๊บสำหรับเด็กที่แบบน่ารักน่ารักให้เราทำการแบ่งผมก่อนนะฮะ แบ่งผมก่อน
แบ่งผมก่อน แบ่งผมก่อน แบ่งซี่แบ่งอียัง แบ่งยังลูก แบ่งก่อนแบ่งผมก่อน พอแบ่งผมเสร็จดูตรงกลางด้วยนะ
ตรงกลางว่าตรงเรียกให้แบ่งผมอีกนิดนึง แบ่งผมอีกนิดนึง แบ่งผมเสร็จปุ๊บจากนั้นก็ใช้ยางนะครับ ยางนี่ผมชอบสีดำมากกว่า สีดำดูน่ารักดี ทีเราก็มัดไว้ก่อนนะฮะมัดไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ ทำเป็นทรงต่างๆได้นะมัดไว้ก่อน สำหรับคนอยากถักเปียก็ได้ครับแต่วันนี้ผมจะไม่ถักเปียให้ลูกผมนะเพราะว่าเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าดูการถักเปียให้นะฮะ เพราะคลิปนี้ผมไม่ถักเปียเพราะว่าวันนี้มันหยุดสบายๆของเขาครับ นี่ฮะทีนี้เราก็มาแกะอีกฝั่งหนึ่งออกที่เราวัดไว้ตอนแรกนะครับ จริงก็ดูระดับให้มันเท่ากันกับของเดิมที่เราวัดไว้นะฮะ ถ้าอยากให้มันตึงนะครับให้ดึงขึ้นนิดนึง ดึงเข้านิดนึง ว้าวตบมือสิลูกเสร็จแล้วอ่าเอ็นข้างดูสิ เอ็นข้างอืมเอ็นข้าง ถูกถูกใจไหมคะ ถูกใจไหมคะหันหันหันอย่าเพิ่งดูการ์ตูน
นะคะ
หันเออนะ นี่ก็ น่ารักแล้วนะครับชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คะ
กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe ให้น้องอานะและป๊าป๊าด้วยนะคะ
subscribe